พี่จ๋า นี่เลยพี่เป็นข้อมือลายโซ่ฮาเปอร์พี่จ๋าพร้อมจี้หัวใจนาวา แล้วเป็นงานแต่งพลอยพี่ขาสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วตัวอักษรนะคะ มีครบ A ถึง Z แล้วพี่ดูความข้อมือของเขา เป็นงานโซ่ฮาเปอร์แม่เป็นงานสีทองสวยๆแบบนี้แล้วเลือกขนาดข้อมือได้ด้วยนะคะ ข้อมือเล็กนะคะ ข้อมืออวบข้อมือใหญ่ใส่ได้นะคะพี่นะเพราะว่ามีตัวเลือกให้อยู่ว่าข้อมือกี่เซนแต่ถ้าตัวเลือกมันไม่มีข้อมือของพี่สามารถหมายเหตุเข้ามาได้เลย เพราะว่าร้านหนูนะคะ พี่นะตัดเองทำเองค่ะแม่ วัดเองทุกตัวนะคะ พี่นะเดี๋ยวขออนุญาตเทียบแขนให้ดู พี่เนี่ยพี่ดูที ใส่ไปแล้วคือแบบน่ารักมากนะ น่ารักเลยพี่จ๋า ราคาแค่หลักร้อยเท่านั้น ตัวจี้ก็คือแบบน่ารักเลยอะเลือกได้เลยว่าเป็นอักษรย่อชื่อจริง ชื่อเล่นชื่อแฟนพี่จ๋าชื่อคนรัก ชื่อคนชอบ ชื่อใครก็ได้เลือกไปเถอะนะคะ มีครบทุกตัวอักษรนะคะ พี่จ๋าโดนน้ำโดนเหงื่อได้งานทนทานมากวันนี้มาแปะพิกัดให้สำหรับใครนะคะ ที่แบบว่าสนใจข้อมือนะ ตัวนี้นะน่ารักน่ารักนะกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ สินค้ามีพร้อมจัดส่งค่ะ
แชทหาผู้ขายที่รัก